กราบเรียนประธานคณะกรรมการกระผมนายวีรวุฒินวลสิริผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมโพนค้อสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ขออนุญาตนำเสนอระบบ และกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพสถานศึกษาต้นแบบรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็กเบื้องต้นขออนุญาตนำเสนอข้อมูลทั่วไปโรงเรียนมัธยมโพนค้อในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนมัธยมโพนค้อเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 164 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน โรงเรียนมัธยมโพนค้อมีวิธีปฏิบัติและผลสำเร็จที่จะสะท้อนการพัฒนาที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยใช้นวัตกรรม MPK Model ในการบริหารจัดการโดยครอบคลุมการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายด้านงานวิชาการการบริหารงบประมาณและแผนงานการบริหารงานบุคคลและการบริหารงานทั่วไปซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ 1 M Management คือด้านการพัฒนาระบบการบริหารจัดการและส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม 2 P Process คือด้านกระบวนการการบริหารจัดการ 3 K คือ Knowledge หมายถึงมาตรฐานแห่งความรู้ที่ครอบคลุมทั้งด้านการบริหารด้านครูและด้านนักเรียนในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง MPK Model มาใช้ในการบริหารจัดการนั้นทำให้เรามีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพตามองค์ประกอบดังนี้องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพโรงเรียนได้ดำเนินการเกี่ยวกับเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูบุคลากรเครือข่ายผู้ปกครองศิษย์เก่าและก็นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการเริ่มตั้งแต่การทำสวอตในการพูดถึงจุดเด่นจุดด้อยของโรงเรียนที่เราจะนำมาทำในการแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาระยะ 3-5 ปีแล้วนำไปสู่การทำแผนปฏิบัติการประจำปีทุกปีเพื่อในการพัฒนาคุณภาพโดยเฉพาะคุณภาพของผู้เรียนคุณภาพของโรงเรียนคุณภาพของครูซึ่งจากการดำเนินการที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนเรานั้นได้ประสบผลสำเร็จรวมทั้งชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งชุมชนโพนค้อของเรา เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งผู้ปกครองให้การมีส่วนร่วมกรรมการเข้ามามีส่วนร่วมทุกกระบวนการองค์ประกอบที่2การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐานหลังจากที่เรามีแผนในการดำเนินการแล้วทั้งแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีผู้บริหารถือว่าเป็นบุคคลที่จะใช้ในการขับเคลื่อนนำคณะครูคณะกรรมการและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้แผนที่เราดำเนินการนั้นไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์โดยใช้กลยุทธ์และยุทธศาสตร์ที่จะดำเนินการเพื่อให้นักเรียนเราเป็นบุคคลแห่งคุณภาพองค์ประกอบที่3การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐานการประเมินความสำเร็จตามมาตรฐานนั้นก็คือเราไปดูที่เป้าประสงค์หรือวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้โดยทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนในการประเมินมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเราประเมินแล้วเรามองดูแล้วว่าเราทำได้ถึงแม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่เราก็เป็นโรงเรียนที่เป็นบุคลากรครูมืออาชีพทุกคนมีส่วนร่วมและก็มีจิตวิญญาณของครูและมีมาตรฐานวิชาชีพที่ครบถ้วน องค์ประกอบที่4องค์ประกอบตัวนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญก็คือการนำการเปลี่ยนแปลง สู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าทางวิชาการโรงเรียนมัธยมโพนค้อได้นำเอาบริบทที่เราวิเคราะห์เราสังเคราะห์ออกมา มาดำเนินการจากการที่เราใช้ MPK โมเดล มาใช้ในการบริหารจัดการครอบคลุมทั้ง4ด้านและเราก็มองไปที่เด็กของเราในเรื่องของคุณภาพของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐานของครอบครัวทั้งด้านสังคมด้านเศรษฐกิจเราก็ดำเนินการมาโดยเฉพาะเราเน้นไปที่เรื่องของทักษะอาชีพนะครับโดยให้นักเรียนทุกคนครูทุกคนมีนวัตกรรมครูนักเรียนทุกคนมีนวัตกรรมเป็นกลุ่มของตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาอาชีพทักษะชีวิตให้กับตัวเอง นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการนำ เรื่องของงานสหกรณ์เข้ามาดำเนินการทำให้นักเรียนทุกคนเขาแบ่งเป็นกลุ่มและมีครูเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินการนะครับแล้วก็เราได้รับรางวัลถึงขั้นเป็นโรงเรียนต้นแบบ Best of the Best ในเรื่องของสหกรณ์โรงเรียนจากการประเมินที่ผ่านมานะครับและเป็นตัวแทนโรงเรียนเดียวในจังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับเข้าการคัดเลือกอย่างเช่นนวัตกรรมของเด็ก เขาจะมีทั้งเรื่องของสบู่สร้างอาชีพในเรื่องของเครื่องประดับมรดกอีสานซึ่งเราได้รับความชื่นชมจากสพฐ.นะครับ ที่มีคณะกรรมการเข้ามานะครับแล้วมีอีกหลายนวัตกรรมที่เราดำเนินการเด็กสามารถเอาไปจำหน่ายและสร้างรายได้ให้กับตนเอง มาถึงด้านที่5จากที่เราดำเนินการที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนเราได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กรางวัลโอเบกอวอร์ดระดับประเทศในเรื่องการบริหารจัดการเรื่องโรงเรียนขนาดเล็ก 2 เราได้รับรางวัล Best of the Best โรงเรียนสหกรณ์ 3 ที่เราได้รับก็คือเราผ่านการประเมินจากองค์กรมหาชน ก็คือจากสมศ.อบรมเกี่ยวกับเรื่องของเราผ่านการประเมินในระดับดีนะครับในรอบที่ 4 นี้ก็สร้างความภาคภูมิใจมาให้กับผู้ปกครองให้กับชุมชนนะครับที่ให้ความเชื่อถือพวกเราและก็พวกเราทำได้ดี สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษา พี่น้องเพื่อนครูและลูกๆนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ขอบคุณมากครับ
การเรียนดีกีฬาเด่นเป็นสำคัญ ทุกชีวันชื่นชีวีมิรู้ลืม ทุกชีวีชื่นชีวันนิรันดร์